Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมีRoblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เหมือนว่าเราจะโดนท้าศึกเข้ามาเพิ่งเข้ามาเหมือนโดนท้าศึกเลย มาถึงก็โดนเลยเหรอ โดน เรียบร้อยหนึ่ง step หนึ่ง combo เฮ้ยไม่โดน <laughs> เฮ้ยโอ้เขาเดินไกลอยู่ไม่ได้อึ๊บอึ๊บ อุ้ยเก่งจังพี่แกเก่งจังวะ ช็อตช็อตอย่างนี้ ต่อยอีกหมัดหนึ่งเรียบร้อยฮะเฮ้ยเขาไม่ยอมฮะเขาไม่ยอมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช็อต จับ <laughs> combo เดียวพอเฮ้ยเหมือนจะไม่หยุดฮะได้ทั้งวันน่ะได้ทั้งวันเขารู้แล้วนะฮะว่าสู้กับเราบนพื้น <laughs> ตายแน่นอนเขาเลยจะสู้กับเราบนอากาศทั้งที่ผลของเขามันก็ต้องสู้บนพื้น <laughs> งงเลยคิดว่าบนอากาศเราจะทำอะไรไม่ได้งั้นเหรอนี่นายคิดผิด <laughs> นายคิดผิดแล้วไอ้หนูเพราะว่าบนอากาศเราก็เล่นได้ ได้ผลที่กะถอด ตบหมดฮะไม่สนลูกใครและในขณะนั้นเองนะครับผมก็ได้เจอกับคนหน้าคุ้นๆเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะนี่มันเราเจอลูก <laughs> เราเจอลูกตัวเองฮะบักฮามักจูเนียร์ไม่ได้เจอกันนานนี่แหละผลของการที่แกไม่ออกกำลังกายนะลูกไงพ่อนี่สวัสดีลูกชายฟุตพีทเพิ่งสุ่มผลไปเมื่อกี้ฟุตพีทโอเค เอ้ารอไปนะลูกมาดูกันนะฮะว่าบักฮามักจูเนียร์เนี่ยสุ่มได้ผลอะไรเอ่ยโอเคโอเคสมกับเป็นครอบครัวเดียวกันครั้งนี้แหละสุ่มได้ยังเอ่ยดูหน่อยดิเฮ้ยได้แล้วโอ้ my god <laughs> ในวันนี้ผมจะมาทำเผ่าสกายเปีย V4 กันนะฮะเดี๋ยวต้องสุ่มก่อนนะว่าผมจะได้เผ่าอะไรสุ่มเผ่าต้องใช้ 3,000 fragment สุ่มเลยเอ้ย Angel โอ้ทีเดียวออก <laughs> ตอนนี้เราเป็นเผ่า V3 อยู่แล้วนะครับมันทำโยลูกขาวดำไงมันก็เลยต้องมีเผ่า V3 ทุกเผ่านะครับ bye dad ไปแล้วฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะตอนนี้การทำเผ่าสกายเปียก็ง่ายๆครับผมเหมือนเดิมเหมือนกับทุกเผ่าเลยนะครับหาเพื่อนมาแล้วก็มานั่งเปิดเผ่าแล้วเข้าประตูไปทำเผ่านั่นเองสำหรับภารกิจนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยกระโดดข้าม obby ไปเรื่อยนะซึ่งผมก็มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับผมก็คือกด skill ใด skill หนึ่งก็ได้นะครับค้างไว้ตรงหน้าประตูนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งข้อดีก็คือมันจะทำให้เรานะครับสามารถใช้ skill ในการบินผ่าน obby นี้ไปได้เลยนะครับแบบสบายจัดๆเลยอย่างที่ผมทำเมื่อกี้เลยครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยจัดการกับเพื่อนนะครับก็คือให้เพื่อนเนี่ยรีตัวก็ได้นะครับก็จะกลายเป็นวิญญาณก็วิ่งตามวิญญาณมาตรง Ancient Clock แล้วก็อัพ tier ของเรานะครับก็คืออัพฟันเฟืองนั่นแหละหลังจากอัพฟันเฟืองเสร็จแล้วนะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าปีกของเราเนี่ยมันยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นนั่นเองนี่ก็คือการทำเผ่า V4 ขั้นแรกครับผมฉะนั้นนะครับให้เราเนี่ยลงมารับ quest ตรง Ancient One นะครับตรงนี้เลยซึ่ง quest แรกนะครับก็จะให้เราเนี่ยทำการเปิดเผ่าให้ครบ3นาทีนะครับหรือว่าเปิดเผ่า3รอบนั่นเองซึ่งผมนะครับก็จะไม่ได้ทำให้ดูจนครบทุก tier นะครับเพราะว่ามันใช้เวลานาน มากๆเลยนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูตอนที่เราทำเสร็จเลยละกันอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพลังของเผ่านี้นะครับก็คือผมเนี่ยได้เลือกอัพพลังที่มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยคุกเข่าต่อหน้าพลังของเรานะครับก็คือเมื่ออยู่ในวงของเรานะมันก็จะคุกเข่านั่นเองครับสร้าง damage ด้วยค่อนข้างที่จะแรงเลยและในที่สุดเผ่าของเราก็เสร็จสักทีเอาละฮะในตอนนี้นะครับเราก็เรียบร้อยแล้วครับเผ่าสกายเปียร์ V4 tier 5นะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้ทุกคนดูมีคนชื่อมีฮอกด้วยว่ะในตัวไหนอู้ข้างใน <laughs> ตาเหี่ยวตีโรงงานในน้องตอนนี้นะครับค่าหัวของผมเนี่ยจะขึ้น3M แล้วนะฮะอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นวิเหมือนวิทำไมมันแหลกจังอะ <laughs> แหลกจัง นี่แน่ต้องฆ่าคนต้องฆ่าคนเพิ่ม <laughs> เขาเล่นผลสายฟ้าเหมือนกันเลยเจอคู่ปรับละผลสายฟ้าใครมันจะตึงกว่ากันมาเลยน้อง โดน เอ้ยเปิดเผาอย่างงี้ว้าเจ็บผมยังเปิดเผาเลยพี่ <laughs> โอเคครับเผาผมมาตอนผมตาย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้ผมตายแล้วแต่ผมเปิดเผาได้ผมแฝงอยู่ตรงนี้ฮะ จะฆ่าได้ปะเนี่ย น่าจะไม่อุ้ยโอ้โหนี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่ไง รอเผามันหมดดีกว่า อุ้ยยา นี่แน่โดนนี่แน่ เอ้ย เอ้ยอุ้ยเกือบเริ่มเอ้ยผมว่าช็อตนี้แหละ เอ้ยเรียบร้อยผมค่า 5.7M ได้เอ้ยออกเซิร์ฟไปเลยอ่ะวิผมเจอด้านหน้าเจอโจทย์อีกโจทย์ผมมาแล้วไอ้นาง ช็อตโอเคครับได้ เฮ้ยโอ้โหโดนตัวล่างไม่ได้ผมต้องฆ่าเพื่อ 3M ของผมเพื่อฆ่าหัว 3M ผมต้องฆ่าคน ผมต้อง เรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ค่าหัวเหมือนของเขาตกด้วยนะเขาเหลือ 4M นะฮะตอนแรก 4.1 เฮ้ยอีกแค่4ตัวครับก็คืออีก 400,000 นั่นเองนะฮะขอล่าหน่อย ขอลองเสพขอเสพหน่อยขอทิม โอเคเปิดสวย มีคนลาดไหมมีคนลาด ผลพระมันมาลาดผมเปิดเผาเลยนี่ บินได้ป่ะเนี่ยบินยังไงบินไม่เปลี่ยน นี่แต่ว่าโดน ไปไหนไปไหน นี่แน่ <laughs> เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวฮะ <laughs> ก้มลงก้มลงก้มลงซะนายเปิดปะเนี่ย อย่างนี้ต้องหมุนอย่างนี้ต้องหมุน <laughs> ชิงลงมือก่อน ชิงลงมือ นี่แน่ โดน ไปไหนไปไหนบินยังไงผมบินไม่เป็นแต่ว่า โอ้โหผม ชึบ นี่แน่ อีกหนึ่งตัวผมว่าไม่เป็นบินยังไงอ่ะอ๋อ โอเคผมบินไปแล้วนึกว่าจะบินไม่ได้ซะแล้วเนี่ย <laughs> คือเราต้องกด Q กับกด Q กับ space bar ค้างไว้นะฮะ เน้นเน้น บอกเลยว่าเน้นเน้นบอกเลยว่าเน้นเน้นฮะ เน้นเน้น <laughs> ตายหนึ่งอะไรนายทำไรเอ้ย นี่แน่ เอ้ย นี่แน่โดน ลือ ช็อต ทิม เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับสวย 3M แล้วเฮ้ย 3M แล้วโคตรไวใครไม่รู้เปิดหมดไม่สนลูกใครฮะเปิดหมดไม่สนลูกใคร นี่เปิดเผาด้วย หนีไปไหน จะหนีไปไหนเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว นี่แน่ อึ๊บช็อตช็อต <laughs> ช็อต เรียบร้อยอีกหนึ่งโอ้ว้าวโคตรชิวเลยบอกว่า no v4 เอ้ยไม่สนไม่สนเรามาล่าค่าหัวครับเราไม่ได้มาทำบุญการกุศลครับ ช็อตเลย no v4 <laughs> no v4 ไม่มีทั้งนั้นละ no v4 อะไรอ่ะ นี่ฟ้าผ่า <laughs> เรียบร้อย no v4 ไม่มีนั่นแหละของเรานะครับ 3.04 แล้วอ่ะโคตรไวอ่ะเหยียดพวกพอ v4 นายก็ทำได้นะเว้ยจริงๆอ่ะคุณก็ทำได้เว้ยแค่คุณไม่ทำไงมันโกงแต่เผาได้ มา ไอ้น้องเผาหมดแล้วโกงแต่เผา <laughs> โกงแต่เผา อันนี้ใครไม่รู้ฮะเปิดหมดไม่สนลูกใครเฮ้ยใครอ่ะใครมาไม่รู้โอเคแล้วได้อีกตัวหนึ่ง โอเคผมว่าผมอยากกลับไปโลกหนึ่งว่ะผมคิดถึงคนโลกหนึ่งจังเลยเฮ้ยผมเจอคน นี่แน่นี่แน่ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินฮะเหมือนมีคนจะมาลัดนิดนึงผมต้องรีบจัดการละ นี่แน่อีกหนึ่ง โอ้ยเต็มหน้าเลยนี่ เอาคนนี้ก่อนนี่ <laughs> ตายอีกหนึ่งใครไม่รู้ฮะเอาหมดเปิดหมดไม่สนลูกใคร นี่ เอ้ยมีคนตายหนึ่งคน <laughs> อะไรวะเนี่ยมันง่ายจังเลยนี่นะตายหมดเรียบร้อยเก็บหมดตี้มันบอกว่าไม่เล่นละไปเล่นแมปโลกีดีกว่าโลกีคืออะไรนี่นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวนี้ <laughs> นั่งลงไปแกล้งคนมากๆนะฮะกลับโลกหนึ่งดีกว่าเราขอค่าหัวแค่1/3ได้ไหมได้คนดีจังเป็นคนดีอะผมขอตามไปดูหน่อยแล้วกัน <laughs> ผมขอตามไปดูนะครับผมจะไม่เข้าไปยุ่งระหว่างเรื่องระหว่างเขานะครับเข้าไปตรงเกาะนี้กันมีคนอยู่ตรงนู้นด้วยฮะเลเวล 2,000 กว่า เริ่มโอ๊ะเอามันโดนเรา combo ตึง combo เขาตึงมากเลยคิดไงกับการที่เขาเพิ่งได้ค่าหัวมาแล้วเขาก็ต้องสูญเสียไปทั้งหมดวะฉันขอโทษที่เอาค่าหัวไปดีกว่าฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะเขาเรียกว่าอุ้ยมีคนมามีคนอื่นมา ช็อตนี่ต้องช็อต มังกรด้วยฮะต้องรีบ โดนเรียบร้อยเฮ้ยเหมือนมีคนจะเปิดเราอ่ะ นี่แน่เพิ่งได้ค่าหัวมาอยากจะเสียแล้ว นี่แน่อย่างนี้ต้องช็อตเลย อย่างนี้ต้องช็อตเลย ล่าได้ทุกโลกฮะเปิดเผาได้ละบินได้สักทีเฮ้ยคนกำลังบินอยู่ผลฟินิกขอหน่อยขอหน่อยมันจะปิด PVP นะครับมันมีคนมาเฮ้ยทำไมเดินแปลกๆอันนั้นปิงหรือโปจะเปิดอย่างนี้นี่เนี่ยคุกเข่าลงไปนะแล้วแช่เขาคุกเข่าจนเขาตายเลยโอ้ยโคตรแรงเลยโอเคเผาขี้โกงเผาฮาคิราชันนะโลกหนึ่งก็มีประมาณนี้ฮะโอเคครับกลับไปที่โลก2คืนดีกว่าแลกไหมโดเราไม่มีโดมีแต่ผลถาวรนี่ไงโดนี่ <laughs> เนี่ยโดมีแค่นี้แหละผมเจอคน เราลองใช้ผลอันนี้ดีกว่าผลโดนะครับในการ PVP อ่ะเอา เอ้ยเขายังสู้กับเรานึกว่าเขาจะเดินหนีเขายังหันกลับมาสู้ฮะ นี่แหละลูกผู้ชายของจริง เอ้ยเขายอมสู้กับเราโอเคฮะตอนนี้เราได้กลับมาที่โลกหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าใน clan ของผมเนี่ยมันดูเงียบเหงาเหลือเกินนะฮะในกลุ่มของผมนะแล้วนี่อะไรอ่ะช่วยเราช่วยนี่เราเป็นคนดีนะเห็นปะนี่มีคนกำลังฟาร์มอยู่เป็นคนดีเราจะช่วยนายเองกอริลล่าหันมานี่หันมา นี่แหละโอเคเราจะปล่อยเขาทำ damage ไปก่อนนะครับโอ้โหรู้สึกว่ามีคนแห่กันมาเยอะมาก <laughs> คิดถึงสมัยก่อนเลยสมัยที่ช่วยกันตีนะครับบอสตัวนี้ นี่แน่โอเคเราจะยืนให้มันตีแล้วกันใช้ skill เลยเพื่อนนี่เป็นคนดีวันนี้เรามาทำความดีบ้างดีกว่าอ้าว อุ้ย มีแต่ผลตึงๆน่าจะพอแล้วมั้ง damage พวกเขานะครับนี่แน่ ไม่อยากจะเชื่อเลยเราเป็นคนดีว่ะคนดูต้องภูมิใจในตัวผมแน่ๆเลยผมเป็นคนดีมากเลย นี่นะครับผลควันเหมาะแก่การเข้าร่วม clan ของเราเป็นอย่างมากลองถามดูครับเขาต้องการ join clan ของเราไหมนะฮะเจ็ดเฮ้ยเราได้ลูกเรือคนแรกลูกเรือคนแรกของเราเราเชิญฮะเชิญแล้วยอมรับเดี๋ยวนี้อุ้ยนี่ใครไว้ก็18เข้า clan ได้ไหม เอาหมดรับหมดไม่สนลูกใครครับนี่สำหรับคนที่แบบมาเจอผมในเกมนะฮะแบบตัวเขียวๆแบบนี้เขาตอบคำเดียวเลยว่ะสนใจเป็นลูกเรือเราไหมเวลน้อยอยู่โอ้ยมีแต่คนเวลน้อยฮะไม่มีลูกเรือครับคนเมื่อกี้ออกเกมไปแล้วเขาตอบเย็ดคำเดียวแล้วก็ไปเลย เขาตีกันทำไม อยู่ดีก็เกิดการหักหลังกันเกิดขึ้นฮะเอ้ย ดูเหมือนว่า จะเจอคนแปรพัก นายแปรพักกับเราอย่างนั้นเหรอ นายแปรพักกับเราเหรอ นี่แน่ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้เราจะล้มเหลวนะฮะสำหรับการตามหาลูกเรืออย่างที่บอกครับใครที่เจอหน้าผมเขียวๆแล้วก็จำได้ก็ทักทายกันแล้วก็ ผมก็จะยัดเยียดคุณเข้า clan ผม <laughs> เราไม่ขัดนะครับว่าคนเก่งไม่เก่งนะครับขอแค่มีคนอยู่ใน clan นะครับเราต้องขึ้น 100M ให้ได้นะครับสำหรับ clan เราเวลาที่ผมจะเข้ามาเล่นอยู่ที่ประมาณ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะเผื่อคนที่จะตามหาเราแล้วหาไม่เจอนะเจอก็เข้า clan บอร์ดเลย <laughs> ออก clan แล้วอุ้ยนี่ไงลูกเรือคนแรกลูกเรือคนแรกของเรา 2.7 ขอดูเอ้ยลูก clan คนแรกของเราโว้ในที่สุดครับ clan เราก็ไม่เหงาอีกต่อไปเนื่องจากว่าเราเป็นกัปตันเรือนะฮะตอนนี้มีลูกเรือของเราคนนั้นนะครับเขาขอค่าหัวเรานะซึ่งเราให้ค่าหัวโจรสลัดไม่ได้เอาค่าหัวมารีนไปแทนละกัน <laughs> เอาไปเลยนะครับเขาจะขึ้น 2.8 แล้ว ลูกเรือเราเอ้ยขึ้น 2.8 เอายังไม่ขึ้นไม่ใช่ได้ค่าหัวเสร็จออกแคนนะลอง <laughs> ลองนะอีกนี่อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง นั่นแหละ